ยิ่งงางระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้าได้ยินระฆัง หรือเปล่า ระฆังเสียงเย็นพระธรรมแผ่เห็นเป็นร่มเงา ปุถุชนผู้ร้อนเรา ก็ยังคงเราคงร้อน ยิ่งงางระฆังวังเวงลอย เมื่อลอยความตามถอยที่คอยพลานใจ คนปรอน
ขอความเจริญผาสุขจงบังเกิดมีแก่พี่น้องสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้รายการเสียงธรรมจากกองงานพระธรรมทูต ก็กลับมาพบกับพี่น้องสาธุชนท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย ก็อาตมาพระครู พิพิธธรรมสาธก เจ้าวาดวัดวังหินตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาก็ กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย เอามีอะไรก็มาเล่าให้ฟังนะเป็นการนำเอาธรรมะสาระ สิ่งละอันพละน้อยมาพูดมาคุยให้พี่น้องสาธุชนท่านผู้ฟัง ได้ยินได้ฟังในตอนเช้าๆหลังจากตื่นขึ้นมาจากการหลับการนอน ก็ปลุกลูกปลุกหลานให้ตื่นแล้วก็จะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวไปลงเล่าโรงเรียนกัน แต่ก็ฟังธรรมะซะก่อนนะฟังธรรมะเสร็จแล้วจะใส่บาตรทำบุญก็ไม่ว่ากันตามแต่สะดวกก็แล้วกัน วันนี้จะนำธรรมะสาระซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสูญเสียมาพูดมาคุยให้ฟังนิดหนึ่ง เวลาที่เราสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ไม่ว่าญาติโยมจะเสียลูกเสียภรรยาเสียสามี ปุถุชนคนที่ยังมีกิเลสทุกคนก็ต้องมีความหวั่นไหวมีความอ้างว้าง มีความว้าเหวเป็นธรรมดา เพราะเปรียบอุปมาก็เหมือนเราเคยได้อาศัยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคุณโยมนะที่เราเคยเห็นอยู่หน้าบ้านต้นใหญ่ๆจะเป็นต้นมะม่วงต้นขนุนต้นอะไรก็ตาม เราเคยได้อาศัยร่มเงาได้อาศัยพัก นอนพัก อาศัยร่มเงาทำความชุ่มฉ่ำเย็นใจเย็นกาย จะพักผ่อนจะหลับนอนใต้ร่มไม้ใหญ่ก็รู้สึกว่า มันชุ่มฉ่ำเย็นใจ แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีเหตุ ลมพายุใหญ่พัดเอาต้นไม้โค่นล้ม ต้องมีอันต้องตัดต้องโค่นไปอย่างเงี้ย เวลาเราออกมาจากบ้านก็อ้างว้างว้าเหววังเวง เหมือนว่ามันขาดอะไรไปสักอย่าง เหมือนร่างกายของเราที่ที่มีอวัยวะครบสามสิบสองประการเคยเห็นมือเห็นเท้าอยู่ครบในคนโยม แต่แล้วก็มีเหตุว่ามือต้องขาดไปแขนต้องขาดไป มันก็เหมือนกับว่าร่างกายเราไม่ครบสามสิบสองประการ ชั้นใดก็ตามเวลาที่เราสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะจะสูญเสียพ่อสูญเสียแม่สูญเสียบุพการี เสียพี่เสียน้องก็เกิดความอ้างว้างว้าเหวเหงาหงอยเศร้าส้อยเป็นธรรมดา ก็ทำให้ระลึกนึกย้อนไปถึงในคราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานก็คงจะเหมือนกัน พระสงฆ์ผู้เป็นปุถุชนพระสงฆ์ผู้ยังไม่ตัดกิเลสได้คลายกิเลสออกสำรอกกิเลสหลุดผุดขึ้นเป็นพระอรหันต์ ท่านก็คงจะมีความรู้สึกเสียใจ ว่าท่านไม่น่าปรินิพพานเลยเหมือนกัน แต่พระสงฆ์ผู้ สามารถตัดกิเลสตายคลายกิเลสออกสำรอกกิเลสหลุด ผุดขึ้นเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ปลงธรรมสังเวช ว่านี่หนอสังขารอันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ก็ต้องเจ็บก็ต้องตายเป็นไปอย่างนั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามสาธุชนท่านผู้ฟังเราก็ต้องยอมรับนะ ยอมรับสภาพความจริงว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่จีรังยั่งยืน อย่าว่าแต่ฆราวาสญาติโยมเลยแม้แต่พระก็ยังตายก็ยังมรณภาพ บางญาติบางโยมนี่ก็ เคยมีข่าวเหมือนกันนะ ว่ากลัวตายก็ไปดูตำรับตำราหมอเขาก็ทักก็ท้วงว่าต้องเอาผ้าจีวรพระ <laughs> ต้องเอาผ้าจีวรพระไปแขวนไว้หน้าบ้านต้องไปผูกไว้หน้าบ้านก็ไปขอพระ ได้มาคนละเศษคนละเสี้ยวก็มาผูกมามัดบอกว่ามัดไว้ทำไมละโยม ก็บอกว่าเอาไว้กันตายว่างั้น <laughs> ไม่มีอะไรจะกันได้หรอกโยมแม้แต่พระท่านห่มสามผืน ท่านก็ไม่สามารถจะป้องกันเหตุป้องกันภัยป้องกันความตายได้ ท่านก็ถึงแก่มรณภาพท่านก็ถึงแก่ความตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสาธุชนท่านผู้ฟังก็ให้ทำใจนะ ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้จะป้องกันความตาย ป้องกันมัจจุราชป้องกันความตายได้ก็ต้องตายกันทุกคน แต่ว่าที่เราญาติโยมสาธุชนเรากลัวกันหวาดหวั่นกัน ก็เพราะเหตุอยู่สี่อย่างสี่ประการคุณโยม เขาบอกว่าสาเหตุสี่อย่างสี่ประการนี่แหละ ที่ทำให้เราหวาดกลัวต่อมรณภัยหวาดกลัวต่อความตาย จนไม่เป็นอันกินจนไม่เป็นอันนอน หวาดหวั่นพรั่นพรึงแต่ว่าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่กลัวหรอก พระอรหันต์ทั้งหลายท่านรู้แล้วเช่นพระพุทธเจ้าหรือพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระอนุรุทธพระอานนท์ ท่านรู้ความตายเป็นอย่างไรท่านทราบ ท่านรู้ว่านั่นคือสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ว่าพวกเรานี่ยังมืดยังบอดก็ยังไม่รู้ก็ร้องไห้คร่ำครวญตีอกชกตัวละเขขัวร่ำไห้ ว่ากันไป สาเหตุที่ทำให้คนเรากลัวตายนั้นท่านก็กล่าวเอาไว้ว่ามีอยู่สี่อย่างสี่ประการด้วยกัน นะมีอยู่สี่อย่างสี่ประการด้วยกันคุณโยม อย่างเช่นประการที่หนึ่งท่านก็บอกว่าเพราะรักในชีวิต ประการที่สองก็เพราะติดในกามคุณ ประการที่สามก็เพราะว่ากลัวทุกขติ และประการที่สี่ก็เพราะอวิชชาความไม่รู้เนี่ยสี่อย่าง สี่อย่างสี่ประการนี่แหละคุณโยมที่ทำให้หวาดหวั่นพรั่นพรึงหวาดกลัวต่อมรณะภัย พอรู้ว่าจะทำให้ตนเองถึงแก่ความตายก็กลัวกลัว เห็นเขาตายก็กลัวตายเห็นเขาเจ็บก็กลัวก็เขาอย่างเงี้ย อันแรกก็เพราะเรารักในชีวิต เราคิดว่าชีวิตของเรานี่จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป เรารักชีวิตของเราชีวิตได้มาด้วยความยากความลำบากก็หวงแหนในชีวิต ซึ่งความเป็นจริงแล้วชีวิตของคนเราก็ไม่อะไรเลยไม่จีรังยั่งยืน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางและก็แหลกสลายไปในที่สุดเป็นธรรมดา จะยากดีมีจนยาจกวณิพกคนเข็นใจหรือเศรษฐีมหาเศรษฐีก็หลีกลี้หนีไม่พ้น ชีวิตของคนเราก็เป็นไปตามสภาพนะเกิดเกิดขึ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างนี้ทุกคนทุกท่าน ไม่มีอะไรจะมาขวางมากั้นไม่มีอะไรจะมาต่อมารองเป็นอย่างนั้น นั้นแต่ด้วยความรักที่เรามีต่อชีวิตของเรา เรารักชีวิตของเราเราหวงชีวิตของเราเราไม่อยากให้ชีวิตของเราสิ้นชีพวายชนไป พยายามหวงแหนพยายามป้องกันรักษาชีวิตของตนเองอย่างอย่าง เหลือที่สุดนะโยมนะ ต้องการจะรักษาชีวิตของตนเองว่าไม่อยากตายไม่อยากตายเนี่ยเราก็หวงแหนชีวิตของเรา เพราะเรารักชีวิตของเราเรารัก ความได้เกิดมาเป็นมนุษย์ของเราก็ไม่อยากจะทอดทิ้งไม่อยากจะละสังขาร ไม่อยากจะจากโลกนี้ไป เพราะถือว่าชีวิตเกิดมาแล้วเป็นสิ่งที่มีคุณค่าชีวิตเกิดมาแล้ว ได้พบได้เห็นได้ทำสิ่งที่ดีงามมากมายหลายอย่างหลายประการ เราก็ยึดติดกับชีวิตเราก็หวงแหนชีวิต เราก็ไม่อยากตายอย่างนี้เนี่ยเป็นสาเหตุอันแรกก็คือเรารักในชีวิต รักในความได้เกิดมาเป็นมนุษย์รักในความที่ได้เกิดมาเป็นสามีเป็นภรรยา เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเขาอย่างเงี้ย เราก็หวงแหนเราก็ไม่อยากจากไปนี่เป็นประการแรก ส่วนประการที่สองก็เพราะติดในกามคุณ อันนี้คืออะไรเล่าก็คือกามคุณก็คือสิ่งที่เป็นยางเหนียวมันร้อยรัดจิตใจ มีอะไรบ้างก็มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีโผฏฐัพพะมีธรรมารมณ์ นะมีสิ่งที่ชอบใจอย่างเนี้ยก็ผูกมัดรัดรึงไม่อยากจะจากรูปสวยๆเช่นมีภรรยาสวยๆมีลูกสวยๆงามๆอย่างเงี้ยหรือมีภรรยามีสามีหล่อๆอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะจากไปไหน นะไม่อยากจะละไม่อยากจะทิ้งก็หวงก็แหน จะเป็นรูปเป็นเสียงเพราะๆเป็นกลิ่นหอมๆเป็นรสอร่อยๆสิ่งสัมผัสถูกต้องที่อ่อนนุ่มหรือแม้แต่ สิ่งที่เป็นอิทธารมอนิถารมอารมณ์ที่ชอบใจ เราก็ติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ พอติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ผูกมัดอยู่กับสิ่งเหล่านี้เราก็หวงแหนอีกแหละ บางครั้งบางทีก็กลายเป็นหึงไปก็มี หวงแหนยังไม่พอกลายเป็นหึงลมเพชรจะหึง โยมผู้หญิงเนี่ยเป็นบ่อยโยมผู้ชายก็เป็นเหมือนกันนะลมเพชรจะหึงเห็นใครมาจีบภรรยาก็หึงเหมือนกัน เป็นได้ทั้งฝ่ายฝ่ายชายฝ่ายหญิง เพราะนั้นก็ทำให้เราเนี่ยติดติดในกามคุณ ติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะไม่อยากจะจากไม่อยากจะตายหนี ก็หวงแหนก็พยายาม รักษาชีวิตของตนเองรักษา สิ่งที่ตนเองชอบเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แต่นั่นเป็นอะไรโยมก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราให้ทำให้เรากลัวตายไม่อยากจะตายเพราะความตายเนี่ยมันตัดทุกอย่าง ตัดทั้งความ รักตัดทั้งความหวงความห่วงตัดทั้งทรัพย์สินสมบัติเงินทองกองแก้วก็หมดกรรมสิทธิ์ เช่นไร่นาเรือกสวนเรามีเยอะแยะนี่เป็นร้อยเป็นพันไร่เนี่ย ตายแล้วก็หมดกรรมสิทธิ์คุณโยม เงินบาทสุดท้ายเขาเอาใส่ปาก สับปะเหร่อก็ควักไม่ยอมให้กลืนโอ้คิดขึ้นมาช่างหน้าขมขื่นเหลือผ้าสองผืนพอปกปิดกาย แต่พอคนเผลอสับปะเหร่อแอบแก้เอาผ้าม่วงผ้าแพรไปเที่ยวเร่ขาย ต้องแต่งชุดเดียวกันทั้งวันเกิดวันตายต้องไปนอนเปลือยกายอยู่บนเชิงตะกอน ฟังไปฟังมาแล้วคุณโยมก็ก็ท้อใจเหมือนกันนะก็ต้องปลงโยมนะปลงกรรมฐาน ว่าเนี่ยคือความตายถ้าเราติดในกามคุณเรารักในกามคุณเราหวงในกามคุณเราก็จะเป็นเหมือนนกเขา โยมเคยเห็นนกเขาไหมล่ะ นกเขาเวลามันไปจับต้นไม้จะเป็นต้นไม้ที่ตายตายซากหรือต้นไม้ที่มีกิ่งมีใบเขียวขจีก็ตาม นกเขามันจะทักจะท้วงเอาทุกอย่างเป็นของมัน กิ่งก็ของกูใบก็ของกูต้นก็ของกูดอกก็ของกูรากก็ของกู กระพี้ก็ของกูมันจะว่าของมันอย่างนั้น แต่เวลาเจ้านกเขาบินออกจากต้นไม้ไปแล้ว ไม่มีกิ่งไม้ไม่มีใบไม้ไม่มีต้นไม้ต้นไหนมันเดินตามหรือก้าวตามนกไปสักอย่างเดียว มันก็ไปได้เฉพาะตัวนกเท่านั้นแหละคุณโยมนกมันก็บินไปจับต้นไม้ไปก็ของกูของกูอีก ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ติดในกามคุณก็จะไม่ผิดอะไรกับพวกนกเขาคุณโยม บ้านก็ของกูเรือนก็ของกูเงินก็ของกูเงินในธนาคารก็ของกูนาก็ของกูสวนก็ของกูจะคิดอย่างนี้ เมื่อคิดอย่างนี้เป็นยังไงล่ะ ก็ติดก็หวงก็ห่วงอยู่ในสมบัตินะไม่สามารถที่จะละจะวางไม่สามารถที่จะทำใจ เนี่ยก็เป็นเหตุที่ทำให้เรากลัวตาย ไม่อยากจะตายเพราะว่าหวงสมบัติ เพราะว่าห่วงสิ่งของไร่นาเรือกสวน เพราะว่าห่วงบ้านห่วงเรือนเพราะว่าห่วงเงินห่วงทองอย่างเงี้ย ก็ทำให้เกิดการ ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนกับสิ่งเหล่านั้นก็ตัดใจไม่ได้ก็ทำให้กลัวตาย ก็บอกว่าข้ายังไม่อยากตายหมดเท่าไรไม่ว่า เสียเงินเท่าไรไม่ว่าก็อยากอยู่อย่างเงี้ยอยากอยู่กับสมบัติอยากอยู่กับทรัพย์สินเงินทองของตัวเอง เนี่ยเป็นสิ่งที่ผูกมัดรัดรึงญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟัง ทำให้คนเราหวาดหวั่นพรั่นพรึงต่อความตายเพราะเราติดในกามคุณ ติดในรูปติดในเสียงติดในกลิ่นติดในรสติดในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ โอ้หวงแหนห่วงใยเป็นห่วงหน้าเป็นห่วงหลัง เออกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นกลัวมันจะเป็นอย่างนี้ กลัวว่าเขาจะเอาสมบัติตนเองไปทำลายอย่างนั้นไปทำลายอย่างนี้ก็กลัวผลสุดท้ายก็ทำให้กลัวตาย ไม่อยากตายนั่นเอง <laughs> นี่เป็นประการที่สอง ส่วนประการที่สามคนเรากลัวตายก็เพราะว่ากลัวทุกขติ ทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวถึงคติสองทางคุณโยม หนึ่งคือสุคติสองคือทุกขติ ฝ่ายทุกขติคือฝ่ายไหนเล่าฝ่ายทุกขติก็คือฝ่ายไม่ดี คือทางเส้นทางที่ไปสู่ความยากไปลำบากไปทุกข์ไปเดือดร้อนเนี่ยเราเรียกว่าทุกขติ ก็มีไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ประเภทที่ไปเกิดอย่างนี้มีแต่ความทุกข์คุณโยมเพราะด้วยอำนาจอกุศลกรรมอำนาจบาปกรรม นำพาให้ไปเกิดในทุกขติ เราเรียกกันว่าอบายภูมิเนี่ยเป็นอย่างนั้น ส่วนฝ่ายสุคติก็มีได้เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมหรือว่าดับกิเลสได้คลายกิเลสออกสำรอกกิเลสหลุดผุดขึ้นเป็นพระอรหันต์ก็เข้าสู่นิพพานฝ่ายสุคติ เขาเรียกว่าไปดีไปงามไปง่ายไปสะดวกไปมีแต่ความสุขความเจริญนี่ฝ่ายดีเขา เขาก็ไปดิบไปดีอย่างนี้ แต่ว่าทำไมคนเราถึงกลัวตายก็เพราะกลัวทุกขติสาเหตุก็เนื่องจากว่าในขณะที่ยังมีชีวิต ได้ก่อกรรมทำชั่วได้สร้างบาปกรรมได้สร้างสิ่งที่เป็นอกุศลเอาไว้มาก ความดีไม่เคยทำวัดไม่เคยเข้าเหล้าไม่เคยขาดบาตรไม่เคยใส่ไก่ไม่เคยละเอาหัวพระเป็นปฏิทินอย่างก็ว่า ก็สนุกสนานเพลิดเพลินจำเริญใจทำแต่ชั่วสร้างแต่ความชั่วกลัวกับความเป็นบาปเป็นอกุศลอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยไปวัดไปวาไม่เคยไป โมทนาบุญกุศลกับเขาก็ได้ยินได้ฟังเขาเล่ากันว่าคนไหนไม่ทำบุญทำแต่บาปจะต้องไปตกนรกหมกไหมคนไหนทำบุญก็จะได้ขึ้นสวรรค์โอ้เราไม่ได้ทำกับเขากฐินก็ไม่ได้ทอดผ้าป่าก็ไม่ได้ทำบวชลูกก็ไม่ได้บวชตนเองก็ไม่ได้บวชอย่างเงี้ยทำแต่บาปหยาบช้าต่างๆนานาก็หวาดหวั่นพลั่นพรึงต่อความตาย กลัวตนเองจะต้องไปตกนรกหมกไหมกลัวว่าตนเองจะต้องไปชดใช้กรรมอยู่ในเมืองนรก กลัวว่าจะตกกระทะทองแดงอย่างเงี้ยก็กลัว ก็ไม่อยากตายโอ้ยังไม่ได้ทำบุญ <laughs> ยังไม่ได้ทำบุญสุนทานยังไม่ได้ทอดกฐินเลยอย่าเพิ่งตายอย่างคนบางคนนี่เป็นอย่างนั้น เนี่ยเป็นเพราะอะไรก็เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวนั่นเองนะเราไม่ได้เตรียมตัวเราไม่ได้สร้างบุญสร้างทานเอาไว้ไม่สร้างสมบัติเอาไว้นั่นเองคุณโยม ผลสุดท้ายก็ทำให้หวาดหวั่นพลั่นพรึงต่อความตายกลัวว่าตายแล้วจะไปทุกข์ไปยากไปอดไปอยากในปรโลก เกรงว่าลูกหลานจะไม่ทำบุญไปให้เกรงว่าตนเองจะต้องไปทุกข์ทรมานอยู่ใน เมืองนรกอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะกลัวทุกขติก็ทำให้คนกลัวตายไม่อยากตาย และผลสุดท้ายอันที่สี่คืออะไรคุณโยม อันที่สี่ก็คือเพราะอวิชชาความไม่รู้ ความไม่รู้นี่แหละที่ทำให้เราโง่เขลาเบาปัญญา บางครั้งบางทีก็ไม่รู้บาปรู้บุญไม่รู้คุณรู้โทษไม่รู้ประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่รู้สักอย่าง เกิดมาเป็นโมฆบุรุษเป็นบุรุษเปล่า ธรรมะธรรมโมไม่เคยสนอกสนใจเทศธรรมไม่เคยสนอกสนใจวัดวาอาวาสก็ไม่สนอกสนใจ เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยเลื่อมใสไม่เคยศรัทธา พร้อมทั้งยังกล่าวโจมตีต่างๆนานากล่าวหาต่างๆนานา เออบางครั้งบางทีอันนี้ก็ต้องติงกันนิดหนึ่งสาธุชนท่านผู้ฟัง ว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ท่านเสียแล้วจะเสียทั้งหมด คุณโยมต้องแยกแยะนะคุณโยมนะ อย่างข่าวหนังสือพิมพ์อย่างข่าวโทรทัศน์ข่าววิทยุ ออกทุกวันเรื่องพระนี่ขยันออกกันเหลือเกิน <laughs> ทางวิทยุนี่ก็ออกเหลือเกินเดี๋ยวพระเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวพระเป็นอย่างนี้ ส่วนพระดีๆนี่ท่านก็มีคุณโยม เราต้องมองทั้งสองด้าน ก็มีทุกสถาบันครูดีก็มีครูไม่ดีก็มีทหารดีก็มีทหารไม่ดีก็มีตำรวจดีก็มีตำรวจไม่ดีก็มีและชาวบ้านดีชาวบ้านไม่ดีก็มีเพราะฉะนั้นโลกธรรมก็เหมือนกัน โลกธรรมคือยังไงคือคือมีทุกข์มีสุขมีสรรเสริญมีนินทาเหมือนกัน ฝ่ายพระก็มีพระดีก็มีพระไม่ดีก็มี นั้นเราต้องมองสองแง่สองมุมต้องมองทั้งสองด้านนะคุณโยมนะ คุณโยมจะออกข่าวเรื่องพระจะโฆษณาเรื่องพระไม่ดีก็ว่าไปแต่ว่าส่วนพระดีเราก็ต้องพูดกันหน่อย นะเราทำดีเราสร้างสรรค์ความดีก็มีเยอะแยะไป เราต้องมองทั้งสองด้านอย่าไปโจมตีด้านเดียวมันก็เป็นบาปเป็นกรรม นะหาว่าพระเป็นอย่างนั้นพระเป็นอย่างนี้จะไปเหมาว่าพระทั้งหมดเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ก็เป็นบาปเป็นกรรมนี่ก็เพราะความไม่รู้นั่นเอง อวิชชาความไม่รู้ก็ครอบงำทำให้จิตใจก็ไหลไปตามกระแสกิเลส เออก็ไปคิดว่าพระจะชั่วเหมือนกันหมดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคุณโยมนะก็ติงกันนิดหนึ่งตรงนี้ อวิชชาความไม่รู้ทำให้เราอายทำให้เรานี่เกิดความ หวาดกลัวต่อมรณะภัย กลัวต่อความตายไม่อยากตายนะไม่รู้ความจริงว่าตายแล้วจะเป็นยังไง หรือรู้บ้างไม่รู้บ้างเพราะเคยฟังบ้างไม่เคยฟังบ้าง <laughs> ก็ได้ยินเขาว่าตายแล้วตกนรกถ้าคนไหนทำบาปก็กลัวใหญ่เลยกลัวโอ้ไม่อยากตายไม่อยากตาย นะ ความไม่รู้นั่นเองชักนำให้ไปสร้างสิ่งที่ผิดพลาดเช่นไปเชื่ออะไรที่ไม่ถูกไม่ต้อง ไปนับถืออะไรที่ไม่ถูกไม่ต้อง นะไปถือโชคถือลางไปถือเอาภูเขาไปถือเอาจอมปลวกไปถือเอาคังคกไปถือเอาจิ้งหรีดไปถือเอาแมง แมงอะไรแมงมุม <laughs> บ้านเราก็เรียกว่าบึ้งตัวใหญ่ๆไปถือเอาเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง นะไม่ได้ถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ผลสุดท้ายก็ชิบหายก็หมดเงินหมดทองไร่นาเรือกสวนก็สิ้นสิ้นเนื้อประดาตัว ไปกับอบายมุขเป็นนักเลงผู้หญิงเป็นนักเลงการพนันเป็นนักเลงเที่ยวกลางคืนเป็นนักเลงสุรา ก็เพลิดเพลินจำเริญใจไปไม่ช้าไม่นานก็ชิบหายเป็นเป็นหนทางแห่งความเสื่อม เพราะนั้นสาธุชนท่านผู้ฟัง สรุปแล้วสาเหตุที่ทำให้คนเรากลัวตายนะสิ่งที่ทำให้เรากลัวตายก็มีอยู่สี่อย่าง มีอะไรบ้างหนึ่งก็เพราะรักชีวิตสองก็เพราะติดในกามคุณสามก็เพราะกลัวทุกขติสี่ก็เพราะอวิชชาความโง่เขลาเบาปัญญาของเรา ทำให้เราหวาดหวั่นพรั่นพรึงแต่ถ้าหากเราฉลาดสักนิดนะหมั่นให้ทานคนไหนอยากรวยหมั่นให้ทาน คนไหนอยากสวยให้หมั่นรักษาศีลคนไหนอยากมีสติมีปัญญาก็หมั่นฟังเทศฟังธรรม ฟังพระบ้างนะพระบอกพระเล่าพระกล่าวก็อย่าโกรธฟังบ้างเพราะว่าพระท่านนำสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์มาพูดให้ฟังทุกวัน นะเวลาพระมาเทศก็บอกว่าพระด่า เวลาเมียด่าแล้วก็ว่าเมียเทศอย่างเงี้ย <laughs> อาจารย์พยอมท่านว่าอยู่เรื่อยๆ เอ, เวลาเมียด่าแล้วบอกว่าเมียเทศเ, อเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นมันต้องฟังกันฟังกันแล้วก็พิเคราะห์ดูวิเคราะห์ดูว่าท่านพูดยังไง ท่านพูดเป็นความจริงไหมมีเหตุมีผลแค่ไหนเพียงไร ทำไมพวกเราถึงพากันกลัวกันนักหนาความตายเนี่ยก็เพราะสี่อย่างนี่แหละคุณโยม และจริงๆแล้วสาเหตุของความตายมันมีเหตุยังไง ตรงนี้ก็ต้องพิเคราะห์ดูอีกเหมือนกัน ว่าจริงๆแล้วการตายเนี่ยถ้าว่ากันโตโดยทั่วไปมันหลากหลายจริงๆคุณโยม บางคนก็ตายในที่สูงบางคนก็ตายในที่ต่ำบางคนก็ตายในน้ำบางคนก็ตายบนบก มันมีสาเหตุที่ทำให้ตายนี่เยอะแยะมากมายถูกเขาฆ่าถูกเขายิงถูกเขาฟัน ถูกเขาแทง ถูกเขาตบเขาตีถูกเขากระทำชำเราถึงแก่ชีวิตก็มีมากมาย แต่ว่าพอมาสรุปรวบรัดในทางพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย สาเหตุที่ทำให้คนเราเนี่ยตายนี่ก็มีอยู่แค่สี่อย่างอีกเหมือนกันนั่นแหละ นะสาเหตุที่ทำให้คนตายเนี่ยมีอยู่สี่อย่าง อย่างหลักๆเลยก็หนึ่งก็คืออายุคเยตายเพราะหมดอายุ สองก็ปุญญัคคเยตายเพราะหมดบุญ สามก็อายุปุญญัคคเยตายเพราะหมดทั้งบุญหมดทั้งอายุ สี่ก็อุปเฉทกะกรรมคเยตายเพราะมีกรรมมาตัดรอนสี่อย่างนี้นะ อันสี่อย่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนตายนะไม่ใช่อย่างอื่นเลย อย่าไปโทษนั่นโทษนี่โทษรถโทษเรือโทษฟ้าโทษฝนโทษนั่นโทษนี่ไม่ถูก เพราะตามหลักของพุทธศาสนาท่านว่ามีสาเหตุอยู่สี่อย่างเท่านั้น หนึ่งคืออะไรอายุขยะอายุขเย ก็หมายถึงอายุคนเรานี่มันมีอายุไข อายุไขคนเรานี่ตามหลักทางพุทธศาสนาท่านก็บอกว่าในยุคของพระพุทธเจ้าพระนามสมณโคดมเนี่ยคือพุทธเจ้าของเราเนี่ยอายุคนอยู่ประมาณร้อยปี แต่ไม่ใช่อยู่คงที่คุณโยมก็จะมีลดลงลดลงลดลงตามลำดับตราบใดที่คนเราเสื่อมจากศีลเสื่อมจากธรรม ท่านบอกว่าอายุจะลดลงร้อยปีลดไปหนึ่งปีร้อยปีลดไปหนึ่งปีนี่ สองพันห้าร้อย กว่าปีก็ลดไปยี่สิบห้าปีนะอายุคนเราจริงๆปัจจุบันนี้จึงเหลืออยู่แค่เพียงเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นเองนะจะเกินไปบ้างก็ไม่มากอาจจะแปดสิบก็เกินไปบ้างเป็นบางรูปบางท่านบางคน แต่ว่าส่วนมากแล้วอายุไขเฉลี่ยแล้วก็คือเจ็ดสิบห้าปี เป็นอายุไขโดยประมาณ เพราะนั้นพอถึงอายุไขคือเจ็ดสิบห้าปีไปแล้วเนี่ย ก็หมดสภาพร่างกายก็ไม่เหมือนเก่าที่สูงก็ต่ำที่ดำก็ขาวที่ยาวก็สั้นที่มั่นก็คลอน ที่หย่อนก็ตึงก็เซอะเลอะเลือนไปอย่างเงี้ย ผลสุดท้ายก็เหมือนเกวียนเก่ามันก็หักมันก็พังตามสภาพเหมือนรถหมดอายุ เหมือนเกวียนหมดอายุมันก็พังไปนี่อายุขเยสองปุญญัคขเยตายเพราะหมดกรรมหมดบุญ บุญที่ได้สร้างได้ทำตั้งแต่ในอดีตนะคุณโยมนะไม่ใช่ในปัจจุบันเราเคยสร้างบุญสร้างกุศลแต่ในอดีต ทำความดีเอาไว้ในอดีตส่งผลให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา พอหมดบุญเก่ามันก็หมดเรี่ยวหมดแรงก็หมดกำลังไปนะเหมือนตะเกียงหมดน้ำมัน เหมือนรถหมดน้ำมันก็หยุดวิ่งอย่างเงี้ยเหมือนกันคนหมดบุญก็ตายนะอาจจะตายซะในมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยก็แล้วแต่หรือหรือเกิดมาแค่เท่าไหร่สิบห้าวันยี่สิบวันตายอย่างเงี้ยก็เพราะหมดบุญบุญก็มาแค่นั้นอย่างเงี้ยนี่ประการที่สองเรียกว่าหมดบุญประการที่สามหมดทั้งบุญหมดทั้งอายุอันนี้หมดพร้อมกันเลยคุณโยม สรุปแล้วคือหมดพร้อมกันทั้งสองอย่างเหมือนตะเกียงหมดทั้งไส้ตะเกียง หมดทั้งน้ำมันหมดพร้อมกันตะเกียงก็ดับ และประการที่สี่สุดท้ายก็คืออุปเฉทกะกรรมคเยตายเพราะอุบัติเหตุตายเพราะมีกรรมมาตัดรอน มีทุกอย่างพร้อมมีสมบัติพัสถานร่างกายสมบูรณ์ดีพีดีตัวทุกอย่าง แต่ก็เกิดเหตุอุบัติเหตุรถคว่ำตายตกถนนตายตกน้ำตายอย่างเงี้ย เพราะกรรมมาตัดรอนกรรมตั้งแต่อดีตที่เราสร้างเราทำ เช่นกรรมหนักๆปิตุฆาตฆ่าพ่อมาตุฆาตฆ่าแม่อย่างเงี้ยหรือคนที่ทำกรรมทำบาปหนักเอาไว้ติดตามตัวตามตนมาถึงชาติปัจจุบันทันเมื่อไหร่ก็งับเมื่อนั้นเหมือนสุนัขไล่ตามเนื้อ เหมือน รอยของล้อเกวียนที่หมุนตามรอยเท้าของโคนะหมุนตามก็ตามกันอยู่อย่างนั้น ทันเมื่อไหร่ก็งับเมื่อนั้นทันทันเมื่อไหร่ก็ทับเมื่อนั้นฉันใดกรรมที่เราสร้างเราทำในอดีตเมื่อทันเมื่อไหร่เราก็ถูกกรรมตัดรอน ทำให้เกิดอุบัติเหตุตายเสียตั้งแต่อย่างอายุน้อยๆอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสาเหตุที่ทำให้คนตายคุณโยม นั้นเราอย่าไปโทษอย่างอื่นเลยต้องโทษหลักของทางพุทธศาสนาตายเพราะหมดอายุบ้างตายเพราะหมดบุญบ้างหมดทั้งบุญหมดทั้งอายุบ้างหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างนี่สี่อย่างสี่ประการ เพราะนั้นวันนี้ก็พูดถึงเรื่อง การสูญเสียให้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังก็เป็นเรื่องเศร้าๆนิดหนึ่งนะคุณโยมนะแต่ก็ให้ปลงกรรมฐานพิจารณากรรมฐานว่าเออสังขารร่างกายไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทั้งชายทั้งหญิงทั้งหนุ่มทั้งสาวคนเฒ่าคนแก่ก็มีสิทธิ์ที่จะต้องละชีวิตตายจากโลกนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทนะคุณโยมนะฝากตอนท้ายนี้ว่าอย่าประมาทหมั่นทำบุญสุนทานทำบุญตักบาตรทุกวัน ทำบุญประจำวันใส่บาตรทุกวันทำบุญประจำเดือนก็ไปวันวันพระก็ไปไปวัดทุกวันนะคุณโยมนะแปดค่ำสิบห้าค่ำแล้วก็ทำบุญประจำปีวันสำคัญทางพุทธศาสนาเช่นวันวิสาขะวันมาฆะวันอาสาฬหบูชาอย่างนี้เราก็ไปวัดโยมทำบุญตักบาตรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อให้แม่เราก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็เกิดเป็นบุญแก่ตัวเราด้วยเขาเรียกว่ามีสมบัติติดตัวมีสมบัติติดใจนะไปไหนมาไหนเราก็ปลอดภัยแม้จะตายจากโลกนี้เราก็ไม่ต้องทุกข์ในภายหลังเพราะเราสร้างที่พึ่งเอาไว้แล้ว วันนี้ธรรมะสาระจากกองงานพระธรรมทูตโดยอาตมาภาพพระครูพิพิธธรรมสาธกเจ้าวาดวัดวังหินก็ได้พูดได้คุยกับสาธุชนท่านผู้ฟังก็คงจะได้เพียงแค่นี้นะสาธุชนท่านผู้ฟังนะก็คงจะลากันแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าหมดเวลาแล้วท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันให้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านจงได้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคือให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติจงทุกคนทุกท่านเทอญ